รีวิว บ้าน สามล้าน สร้างว่าเพื่อนว่าเจ้าของเพื่อนว่าบ่อยากคักปานใด มามาชมกันครับ ทำบันไดขึ้นแบบ ไม่ใช่บันไดขั้นนะ เด็ดยังห้อง ห้องไว้ของ หลังละสามล้าน ห้องเก็บ สัมภาระสองห้อง มีใต้ถุนบ้าน เอามาขึ้นทางหน้าแล้วเอามาลงข้างหลังครับ ลายกระเบื้องหน้าบ้านปูลายเฉียง เข้ามาหมดข้างในครับ ฝาหลุม หลอดไฟสองหลอดครับฝาหลุม ตัดสีควันบุหรี่กับ สีควันบุหรี่กับสีขาวกับ สีเขียวตองอ่อน ห้องนอนครับ สีโทนสีสว่างเน้นเน้นสีสว่าง มีกระจกสามบาน กระจกบานเปิดฝั่งละสามบาน ครับ ห้องน้ำ แบบ คิ้ว ขอบประตู สะพานคนแก่ สองฝั่งหน้าหลังครับ นี่ครับคุณพ่อครับ ครับ มาขอถ่ายไอ้บ้านครับไป ลง YouTube ครับ <laughs> ครับ ขออนุญาตเข้าไปเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ได้ ห้องหนูน้อยครับ อืม มีไฟมีเตียง มีห้องน้ำ ห้องน้ำ ลายโมเสสครับ มีแสงตัดแสงตัดเงา มาถ่ายไอ้
เป็นจังได
คลิปครับ มาถ่ายคลิปบ้านนะครับ
บ่
ครับ ไปลงยู
แม่ของกันดอกของร้านไส้กันดอก
ยู ครับ
ห้องนี้ทายไป
ยังครับ
ทายอยู่บ่
ถ่ายอยู่ครับ
แค่คุกไอ้ของยายเนี่ย
ครับ
มึงบ่ทันได้
อ๋อ ห้องคุณแม่ป่ะครับเนี่ย
จ้าบ่ทันได้แล้ว
ฮะ
บ่อันบ่บอนอยู่บนนอนบ่ได้ขนมาแล้วยังอยู่เพื่อนเพิ่น
ครับ ทั้งหมดเบิดเท่าไหร่ครับบ้านหลังนี้
แสนสามเพิ่นว่าโอ้อันนั้นสองล้านสาม
พื้น สองล้านสาม ตกแต่งทั้งเบิดเลยบ่ครับ
มีเท่านี้แหละ
อ๋ออู้หลังใหญ่เลยครับ ได้ส่ำนี้
ตกแต่งนี่มันเฮาสิซื้อซื้อมาใส่เอา
ถือว่ากว้าง
ว่าว่า
กว้างครับ
ลองทายเบิ่ง
หลัง โอ้ใหญ่อีหลีครับใหญ่ดีอีหลีครับ
สิไปเฮ็ดบ้านบ่ สิไปเฮ็ดบ้านบ่วะ
บ่ครับผมมารีวิวนะ
บ่
ผมเห็นหลังใหม่นะก็เลยผมก็เลยเข้ามาขอถ่าย
เออ
บ้านนี้อยู่บ้านชื่อบ้านว่าจั่งใดครับ
อยู่บ้านใด
อยู่อยู่บ้านนี่นะครับ ชื่อบ้านนะครับ ชื่อหมู่บ้านนะ
บ้านบ้านนี่บ่
ครับ
บ้านโนนยางคำ
บ้านโนนยางคำเนาะ
อ่า
อำเภอเซกา
แม่บอกเออ
อำเภอเซกาครับบ้านโนนยางคำ
สิสิไปเฮ็ดบ้านบ่บ้าน
ผมก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่ไส
ล่ะ อยู่หน้าทุ่มหั่น เรือนเรือนผมนี่แหละสร้างเองครับ
โอ้
สร้างคนเดียวเลย
เห็นให้เนาะ
<laughs> ครับ
เอาคือรู้จักว่าบ้านอยู่นี่ เดี๋ยวไปไกลมาเห็นบ่
ก็ มาขอแม่เพิ่น
โอ้ยายปอน
อ่า เพิ่นว่า อั่น อัน เพิ่นเอิ้นใส่อยู่เพิ่นให้ถ่ายอยู่ดอกครับ เพิ่นก็เลยผมก็เลยขึ้นมา
ทายทายบ่ได้แพงดอก
ครับ
มันหัดหก
ครับโอ้มันดีนะครับได้แบบมาแต่ไสครับนี่
เปิดเบิ่ง โอ้ยแบบมันก็ยังอยู่ลูกสาว
ครับ ลวดลายครับ
มันแตกมันหยังเร็วอยู่มัน
แตกเร็ว
บ่แล้วมันบ่เรียบบ่หยังปานใดคิดว่านะ
โอ้กระจกนี่ก็ ของจากบริษัทบ่มาติดให้นี่ครับ หรือจั่งใด
ก็อันเขาสิจ้างมาติด
อืม
สร้างคนนี้จังซี่ให้
ครับ อืมหน้าต่าง โอ้สองล้านเนาะ <laughs> ครับ
สองล้านสามแสน
ครับ ผมก็เบิดแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นแล้วบ้านผม
อืม
ค่อยๆเฮ็ดไป บ่มีเงินครับ
แม่น
<laughs> เฮ็ดเทื่อเดียว ต้องมีคน
ยังตกแต่งบ่ทันได้ผ้าม่านมุ้งลวดเหล็กได้บ่ได้ได้เป็นของเฮาซุมนั้น
ครับ ครับ
อันสองล้านสามได้ซ้ำนี่แหละ
อันแล้วก็มาเฮ็ดเองครับบัดนี้
อืมอันนี้เฮามาตกแต่งเองนะ
ครับ
มีเงินยามใดพุ่นละเอาให้สร้างเบิดแล้วกันก็ได้
ให้สร้างหมด
<laughs>
โอ้งามครับถือว่างามครับ
งามบ่
ครับ ละเอียดอยู่
โอ้ยมีเจ้าหลายๆย่องว่างามบ่แล้วโอ้ยเฮ็ดเรือนมาแล้ว
ละเอียดอยู่
ก็สิว่าเฮ็ดบ่แล้วมัน มันจะได้ใส่อีหยังหลายอย่างอะนะ
ครับ
คนส่วนหลายคนเพิ่นว่าเฮ็ดบ่แล้ว
อุ้ยนี่ก็แล้วแล้วถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ครับ
อ๋อ เฮาก็ว่าแล้วแล้วคนส่วนอื่นว่า
ครับ
มันสิย่างมุงลวดย่างผ้าม่านนะเขาเจ้าว่า
ตกแต่งไป
เฮ็ดหลายอย่าง
เรื่อยๆก็งามครับ
เอาบัดคืนไว้ซะก่อนนะมีเงินยามใดพุ่นละ
ผมยังอยากได้อยู่บ้านกระทุงแบบนี้ที่สิไปซื้อใช้นี่
โอ้ยสร้างเพิ่นสิมาใส่ให้เลย
อ๋อครับเขาเจ้าคิดจั่งใดนี่ครับ
จักจะมันคิดกันจังได
งามอีหลีครับนี่ครับ อือเขาเจ้าเก็บ
ของอยู่เซกาก็แฮแฮงงามกว่านี้
เก็บรอยเก็บหยังอย่างดี
อันนี้ของไทบ้านท่าสำราญบ่
อืม
โนนสำราญบ่ทางพุททางภูม่วงนะ ข้อยเห็นเพิ่นเมื่อทางนี้
ครับ
สร้างสร้างมาใส่กระจกนี่นะ สร้างเฮ็ดให้สร้างหนอง สร้างหนองปูไผ่
งามอีหลีครับ
งามบ่
งามอยู่ครับ ทรง ทรงแบบนี้แหล้วมันบ่เบื่อครับ เบิ่งบ่เบื่อตาครับ มันเป็นเรียบๆนะ
อืม
แล้วก็มันอยู่ได้อยู่ได้ทุกสมัยเลยทรงบ้านแบบนี้ ดีกว่าเป็นพวกบ้านไอ้ หลังคาปั้นหญ้าอิหยังอะนะครับ
เออแต่กี้ก็ว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะบัด
พอมันเก่าแล้วมันก็เป็นบ้านเก่าไปเลย
ก็เลย เลยสิเอาจั่งก็เลยเอาจั่งซี้
เอาแบบนี้ดีกว่าครับ
เออโอ้ใครจั่งซั้นจะว่างาม
ครับ ผมก็สิเฮ็ดแบบนี้แหล้วนี่ ผมบ่อยากลงทุน หลายครับ
อืม
ห้องโถงข้างใต้ก็บักกว้างนะครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้
ทางใต้ว่าสิคิดว่าสิเฮ็ดครัว
เย็นสบายดีครับข้างใต้
อืมว่าสิเฮ็ดครัวนั่นมีเงินยามใดพุ่นละปลายปีพุ่นละ
สูงปานใดนี่ครับ ประมาณจักเมตรครับบ้าน
จักเด้อข้อยก็บ่จัก
พอเบิ่งแบบอยู่ได้อยู่บ่ครับมีแบบ
แบบได้อยู่อยู่เรือนหลังพู้นแบบนะ
ครับ
เพราะว่ามันคือสิยังอยู่
ครับ เบิ่งแบบครับแต่การ คุณแม่มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับเผื่อ เขาเจ้าอยากเข้ามาเยี่ยมชม
เออมาโลด
ครับ
มีอยู่เบอร์โทรข้อยบ่จื่อ
จื่อบ่ได้ <laughs>
จื่อเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ เจ้ามาผู้เดียวบ่
ได้จดไว้อยู่บ่ซั้นครับ ได้ได้จดไว้บ่ครับเบอร์
ฮะ
เบอร์โทรนะครับ ได้จด เผื่อคนอื่นเขาเจ้าอยากมา
บ่แม่นเบอร์โทรเจ้าเจ้าคนใดล่ะ
ชม บ้าน
มา
อู้งามอีหลีครับ กระจกนี่แบบ มันกระจกลายมันสวยครับ มีหลังหนึ่งก็สวยครับอยู่บ้านใน บ้านบ้านบัวนี่ครับผมไปถ่าย
ทางมาเนาะ
ครับ แต่ บ้านหลังนั้นก็โทนขาวดำ จะงามไปอีกแบบครับ หลังใหญ่หลังบ้านนั้นหลังนั้นเลย
โอ้ทาง
สร้างมุดกับประมาณล้านพู้นแหล้วผมว่า
อันนี้สามสองล้านสามแสน
ครับ
โอ้ยังเห็นบ่จุใส่ดอก
ครับ
แบตก็บ่มีบ่หรือจังไดฮะก็เบิ่งไข่มันสิมีชื่อไข่อยู่ในหั้นน่ะ เบอร์โทรเขา โทรศัพท์ของข่อยละหลานเล่นอยู่ทางในหั่น
ครับเบอร์โทรคุณแม่ครับ
จ้า
ศูนย์แปดแปดห้าศูนย์เก้าเก้าหกเก้าครับ
จ้าจ้าแม่น
คันอยากเข้ามากะ
เออมาเลย
มาเยี่ยมชมคุณแม่ได้
มาเลยมาเลย
บ้าน
บ้านอันโนนยางคำแต่ว่ามันเป็นคุ้มบุงตาว
บ้านโนนยางยางคำ อำเภอเซกาครับ
อำเภอเซกา
ครับ
คุ้มบุงตาวอันนี้
ครับ เข้ามาก็เห็นเลย
เออ
ติดถนน
ผมมาไปเห็น
หลวงครับ
หลังว่า
ทางไปภูทอกเนาะ ครับ ขอส้มแบบนะครับ
แบบนี้ว่าหลังหุ่น
ครับ จะลง
แบบว่า มันเพิ่นยังบ่ทันได้มาใส่เหล็กข้างหน้าให้
นี่ครับแบบ
โอ้ยเขาไอ้แหน่เพิ่นเมื่อแล้วบ่
บ้านพัก อาศัย บ้านต้องโดยคุณไกรสอนสายภาพเนาะ ลา
เป็นแบบบ่ละอ้ายเอ้ย
ใครสนใจก็ มาหาแม่เพิ่นได้ ชมแบบ ผมบ่ขอเปิดหลายนะครับเพื่อคน
โอ้ยเป็น
เพื่อคนอยากมา <laughs> เบิ่ง เก็บไว้ให้คนอยาก ได้นำนะ
อยากสร้างทางนี้บ่แม่นเด้อ
ครับ โอ้หลังอย่างดีครับ เป็น ระเบียงครับ
เพิ่นมาเขียนมาใส่กันศาสตร์ทางนี้
ครับ
กันประตู มุงคันไดอันนี้ไว้ข้างหน้าสิบ่ได้มุงเลย
สิมุงอีกบ่ครับคันไดนี่
มุงมุงคันไดทางนี้
อ๋อ
บ่ให้มันถูกฝน
ครับ
ทางพุ่นสิบ่มุงทางหน้าพุ่นสิบ่เฮ็ดไปอีก เฮ็ดมามุงแต่ทางนี้มา คนว่าเรือนอันโรงบาลเรือนอนามัย
เอาคือได้เฮ็ดคันไดขึ้นครับ
ฮะ
คือได้เฮ็ดคันไดครับ
คันอยากเฮ็ดซื่อๆเออคันไดระเบียงอยากเฮ็ด
คันไดระเบียงเนี่ย
ขึ้นทางใดลงทางใดก็ได้นะ
อืม มันขึ้นง่ายนะครับ
ขึ้นง่ายลงง่ายสำหรับห่อข้าว
ครับ
เพิ่นว่าบ้านอนามัยบ้านโรงบาลอันนี้ ทรงมัน
<laughs> มัน มันบ่ทันได้มีกำแพงอิหยังงามๆครับเดี๋ยวมีอั่นกำแพงอิหยังครับมันบ่คือเดะบัดนี้
เออมันบ่ทันมีรั้วมี มันบ่ทันมีรั้วมีหยัง
อืม
มีเรือนยามใดพู้นละ
ครับ
บ่มีก็สิปาไว้จั่งซี้ล่ะอยู่บ้านนอกบ่มีผู้ใดเข้ามาหากันดอก
<laughs> แม่นอยู่ครับ
อือ
แต่ก็
สำบายดี
คันเฮ็ดก็งามหั้นนะ
อือคันเฮ็ดก็งามอีหลีล่ะ
เฮ็ดแบบง่าย
อือเฮ็ดแบบง่ายง่ายก็งาม
ๆงามอยู่ โอ้แต่ว่างามครับ แบบสี สีเขาเอิ้นสีหยังสีหยังครับ สีเขียว เขียวหยังเขียวเขียวมิ้นท์บ่ครับ
เออเออว่าไปจั่งซั้นล่ะ
เขียวมิ้นท์เนาะ
เออเดี๋ยวนี้ก็สวย
นะครับ มันไผสนใจแบบ อยากเอาไปปรับปรุงจั่งใดก็
ถูกฝนบ่หรือถูกหยัง
มี อยู่นำแม่นี่มาขอถ่ายเอกสารก็ได้ แม่นบ่ ครับผมก็
ลูกสาวออกแบบมาให้เพิ่นเขียนให้
ครับ
จ้างเพิ่นเขียนสี่หมื่น
โอ้ งามครับแบบ
จ้างเพิ่นเขียน
เพิ่นคือ เพิ่นออกแบบได้ดีครับ สุดยอด ถ้าข้างหลังบ่งามผมบ่เข้ามาได้นี่ ผมมักทรงแบบนี้มันทันสมัยกว่ามัน ผมบ่มักดอกอันปัญญาอิหยัง
แต่กี้ว่าสิจั่งซั้นล่ะก็เลยว่าบ่มักอันนี้เขาคนก็ว่าแม่นเพิ่นยังแอ้มขึ้นไปสุดเฮ็ดหยังว่าซั้นแอ้มไว้บ่เห็นหลังคาข้อยว่าซี้แล้วก็บ่จักแนวเว้าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แอ้มขึ้นไปหั้นนะ
ครับ
เฮ็ดเรือนบ่แล้วเขาเจ้าว่าทรงเรือนบ่แล้ว บ่แล้วก็สร้างมันซั้นดอกเรือนไผเรือนมันเขาว่า
อืม ครับ ราคาแท้ทรงแบบนี้
ผู้เพิ่นว่าเฮ็ดทรงซั้นเพิ่นก็งาม เออมันก็งามแหน่นำโทรศัพท์เจ้าอะเนาะ
งามครับ ไปเบิ่งข้างหน้าให้งามครับ บล็อกทรงกล่อง ครับ ผม ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ก็จะได้ ลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ